สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ทางช่องสวนครัวก็มีเมนูไข่มานำเสนออีกแล้วค่ะ กับเมนูที่มีชื่อว่าไข่คั่วพริกกระเทียมนะคะ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีไข่ไก่ห้าฟองค่ะ แต่ว่าของเราค่อนข้างจะฟองเล็กนะคะ เราเลยใช้ห้าฟอง แต่ว่าถ้าเป็นไข่เบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์เนี่ย เราใช้สามฟองก็พอค่ะ แล้วก็พริกตามชอบนะคะ กระเทียมไทยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อเราทราบวัตถุดิบแล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากนำกระเทียมนะคะ มาสับให้ละเอียดค่ะพริกก็เช่นกันค่ะ ใครจะหั่นเป็นแว่นก็ได้ หรือว่าจะนำมาสับให้ละเอียดแบบนี้ก็ได้นะคะส่วนไข่ไก่นะคะ อย่างที่บอกทุกครั้งว่าก่อนที่เราจะนำไปใช้เนี่ย เราต้องตอกใส่ถ้วยก่อนนะคะ ถ้าตอกใส่กระทะเลยแล้วเกิดเขาเสียขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องล้างกระทะใหม่นะคะ เมื่อเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราตั้งกระทะค่ะ ใช้ไฟปานกลาง แล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อย จากนั้นก็ใส่พริกแล้วก็กระเทียมที่เราสับไว้ลงไปผัดค่ะ ผัดจนกว่าพริกแล้วก็กระเทียมจะหอมดีนะคะเมื่อเราผัดจนพริกแล้วก็กระเทียมหอมดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ค่อยๆผัด ค่อยๆยีจนเขาแตกเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ ถ้าเรายีละเอียดเกินไปเนี่ย บางทีก็อาจจะทำให้เราไม่ได้รู้สึกว่าเรารับประทานไข่ที่เต็มชิ้นเต็มคำอยู่นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบด้วยค่ะ ว่าชอบแบบไหน จากนั้นนะคะ เราก็จะปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาค่ะน้ำปลาเนี่ย ถ้าเราผัดจนมีกลิ่นหอมไหม้เนี่ยก็จะดีนะคะ จะทำให้ไข่คั่วพริกกระเทียมของเรามีความหอมไหม้ๆของน้ำปลานิดนึงอะนะคะ เมื่อเราผัดจนเครื่องปรุงรสทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดไฟแล้วก็เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูไข่คั่วพริกกระเทียมของเรานะคะ เป็นเมนูที่เหมาะสำหรับวันหลังจากหวยออกมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นเมนูที่ทั้งถูกแล้วก็ทั้งอร่อยด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ช่องสวนครัวของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ